ขายออกง่ายจัดเลย ถูกจังวะ
เทอะเทอะ
รถมันดีนะเว้ย รถมันดีจัดเลยนะเอ็มคุ้มจัด
โอ้ยเหี้ยร้องดีรถยังเสี่ยว
ก็ดีอ่ะไอ้เหี้ยมันก็ดีกับ Z4 อ่ะไอ้สัส ไอ้เหี้ย ZO Z4 78M ไอ้เหี้ยแพงแพงกว่า 3M
ขอเอ้ยมีเปล่าวะขอไทเทเนียมมีได้ปะมีปะ
อยู่ปะต้องถามไอ้โทรหาเดี๋ยวมัน
มีปืนน้อย
อีบวกหนึ่งเหรอ บวกหนึ่งขึ้นอย่างง่ายแบบ
คนหนึ่ง
ไอ้คนในแก๊งผมแม่งตีไปทีเดียวอะบวกหนึ่งโคตรรั่วไอ้เหี้ยทีเดียวไอ้ควายเออตีทีเดียวบวกหนึ่งไอ้เหี้ยหลุดไอ้เอลลิส
ใช่เหรอ ใช่เหรอ ใช่มีปืนเหรอ
มีแล้ว
เอาโอ้ยไหน
มีพักหนึ่งแล้วมันไปซื้อมา
ซื้อใครมาซื้อมาอะไร
ไม่ได้ซื้อมามันมีเปิดกระชามั้งแล้วมันมีสปริงมีอะไรพร้อมหมดเลยอะ
เฮียละ
ใช่ มันน่าจะเปิดกระชามัน
เวอร์
ไม่ได้ไม่รู้มันซื้อใครอ่ะมันไม่มีเงินเพื่อนมันเติมกระชาอย่างเดียวเลย แม่งก็พอขึ้นใช่ไหมแล้ววันนั้นแม่งก็ไปเดินไปตีบวกหนึ่งเลยไอ้เหี้ยติดเฉยเลยโคตรรั่วเลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบอลไอ้เหี้ยซิลล่าตีไปเกือบ100ทีแล้วบวกหนึ่งอะควยไม่ติดเลย
เหรอ
เออ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลยตีทีเดียวติด หลุดใช่ไหม
เอาเลย ไอ้เหี้ยที่กูว่ากูย้ำเวลามันบ่อยๆนะมันยังถามว่าให้กูให้เวลากี่วันอีกวะไอ้สัตว์
ยังกูเห็นแบงค์เลยไอ้เหี้ยพอพูดไป3 วันแบงค์เลย
เดี๋ยว ดูพวกข้างคลิปตัวไหนตีแตก ตีอะไรครับตีอะไรครับตีอะไร
ครับ
ตีอะไรครับตีอะไร
จะ บูปินครับ M9
ได้ไหมครับ
ยังไม่ได้ตีเลยครับขาดปูน
โอ้
คิดว่านายเพื่อนผมมีขายนะ ทั้งหมดบอก โอเคปะขายถูกไปเพื่อนผมเขามีคลิปตัวไหนขายเขาเป็นเจ้าพ่อขายคลิปตัวไหนเนี่ยในทวิตเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ฮะ แล้วก็เพิ่งซื้อคริปโตเพื่อนคุณมาเอง
อ๋อครับไม่ถ้าหมดแล้วมันไม่พอก็ซื้อใหม่ได้ถูกไหมล่ะ
มีปูนไหมครับถ้างั้น
ใครมันโทรหากูวะ
ถามเพื่อนผมเลยปูน ไม่น่ามีนะผมว่า
เหรอครับ
โอเคครับ
เหรอครับ
ฮัลโหลครับพี่แจ็คหรือเปล่าครับ
ว่าไงครับมีอะไรมีอะไร
พี่จวนให้เบอร์มาครับคือให้เวลากี่วันนะครับ
พี่บอกว่าอะไรอะน้อง
คือตอนนั้นผมเครียดครับผม กินยามาครับผมขอฟังใหม่ได้ไหมครับ แค่เวลาเปล่าครับเรื่องเวลากับวันผมเครียดมากเลยวันนี้ผม
อะไรนะมึงพูดว่าอะไรนะน้องมึงเป็นอะไรนะ
ผมเครียดครับผม ใช่ครับผมเพิ่งเข้าแก๊งมาเมื่อไม่นานแล้วก็เครียดวันนี้เครียดเรื่อง
ไม่มึงอยู่นานแล้วพี่จำได้ว่ามึงอยู่นานแล้ว
ไม่นะครับผมเพิ่งเข้าแก๊งมา
มึงอยู่นะมึงอย่าโกหกมึงอย่าโกหก
อันนี้จริงๆครับพี่แจ๊คครับ
ไม่
ผมเข้ามาทีเดียวเองครับ
มึงจะเข้ากี่วันก็ตามแต่มึงเข้าไปในแก๊งแล้วแก๊งมึงก็เดือดร้อนเข้าใจปะ
เข้าใจครับเข้าใจให้เวลากี่วันครับ
นี่ไงก็นับคืนนี้ก็เป็น3 วันนี่ไง
3 วันคือวันที่10
วันเสาร์
16เหรอครับ
วันเสาร์ วันเสาร์
ผมทำไม่ได้หรอเพราะว่าผมมีเรียนมีอะไรหลายๆอย่างเลยครับ
ทำไม่ได้ไม่รอ
เพื่อนมันก็ไม่ได้ส่งผมไม่อ้างแล้วกันครับเอาเป็นว่าผมยอมรับผิดอะ
เอางี้มึงตามคนในแก๊งมีคนตอนเนี้ย แก๊งมึงอยู่ไหนอยู่กาลาดไหนกาลาดคาสิโนใช่ไหมมึงเรียกแก๊งมึงรวมดิเดี๋ยวกูไปหา เห็นปะ
นี้ผมไม่ได้ติดต่อกับ
เคเปล่า
ได้ครับได้
น้อง คนสวย
ครับ
ไอ้น้องผมไปซื้อรถคุณไปแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
โอเคครับผม แล้วเราได้ add เฟซกันไหม
add ค่ะ add
สวยคมนะอันนี้รู้ไหมครับว่าแผนการของผมคืออะไร จะพิชิตใจคุณสองคนนี่แหละ
ฝาแฝดด้วย อ้าวเลี้ยง
ไม่ใช่ฝาแฝด
เขาเป็นแฟนกันเลยสัตว์
ไม่ใช่เหรอโทษทีครับ
ขอบคุณนะครับผม
เรียกอะไร
ถ้ามีโอกาสก็จะโหวตให้นะครับผม
เรียกอะไรนะ
ไม่ตีปืนเหรอแบบตีดิ
ไม่มีไทเทเนียมเอ้ยมีเหรอวะ โอ้มีเม็ดหนึ่ง
ไม่มีเลย
เม็ดหนึ่งสองเม็ด
ไอ้เหี้ยมึงเติมไปตั้งเยอะมึงได้เม็ดเดียวเหรอ ได้เม็ดเดียวไว้ก่อนเลยเติมเป็นแสนนี่ไว้ก่อน คืออะไร
ง
ที่มึง กูหนึ่งล้านพี่
อยู่ในนี้บ้างเนี่ย
ล้านมึงหนึ่งมือ อยู่ยังไม่มีแล้ววะให้ไอ้นี่หมดอ่ะ
ขยะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
โอ้สวย เปิดชาไม่ได้เลยไงไอ้เหี้ย ใช้กี่เม็ดวะ
ได้2 เม็ด น้องมีอยู่ในพี่ปะ ถ้าไม่ขายพี่กระทืบไหม
ไม่มีเลยครับพี่
คนในแก๊งจะมีไหม
เดี๋ยวผมโทรถามให้ครับ
เอาเลยน้อง เอาเลยน้อง
เฮ้ย เอมียูเรเนียมขายสองเม็ดป่ะน้องชาย โอ้หายากตรงไหนวะ
มีใครมีกันแตกขายไหมครับพี่
แต่
ไม่ครับ
ซื้ออะไรอ่ะน้องซื้ออะไร
พี่ขายเท่าไหร่ล่ะ
เอากี่อัน
เอาอันเดียวครับผมจะลองตีไม้บวกสี่ดู
เดี๋ยวกูปั่นไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซุปเปอร์เลยเหรอ
เอ้ยเพื่อนมึงไม่ต้องตกใจขนาดนั้นก็ได้เพื่อนผมว่า เฮ้ยมึงตกใจขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
ไปเลยเมื่อกี้
มึงตกใจขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน
เออ รอเลยเฮ้ยมีใครมียูเรเนียมสองอันปะในวอลโหลเอลเดสมีป่ะน้อง อย่าหมึกไอหมึกมีป่ะหมึกยูเรเนียมสองอัน หมึก ไออ้วน มียูเรเนียมสองอันปะน้องชาย มีปะ มีปะหมึก มียูเรเนียมสองอันปะ ไอหมึกไม่มีเลยเหรอหมึก ได้ยินไหมน่ะ เวลาของเรา เฮ้ยบอลมียูเรเนียมสองเม็ดปะ เออไม่มีเปล่า ซื้อมีไหม แจ็คมันจะตีปืนมีปะสองเม็ด
เดี๋ยวผม
อ่ะดิ ล้อมเฮียเลย อ่ะซื้อดิเฮียแม่งแอคแล้วอ่ะ เชี่ยวดิแรงคาโนเลยเหรอเว้ย
เฮ้ยมันไม่มาเว้ยอ่า ได้
อ่า
เฮ้ย ผมไม่มาใช่ปะ ผม
แก๊งไม่อยู่กันแล้วครับมีแต่ว่าหัวแก๊งอยู่เนี่ยครับ
แก๊งมีสมาชิกกี่คนเลย
อ่า
อะไรนะครับ
30ครับพี่
30เต็มเหรอ เอางี้เดี๋ยว พรุ่งนี้พี่ ขอมาหาหน่อยสัก3 ทุ่ม หลังไอ้ดับเดี๋ยว
ได้พี่ตอนนี้ผมมีการคัดคนออกไหมพี่
นะ
ได้ครับได้ครับ
นะหลังไอ้ดับนะ
ได้ได้ครับ
อะไรคนไม่มีเลยเหรอเนี่ย
บอกเลย
น้องน่าจะไม่อยู่แล้วครับพี่เวลานี้น้องมีเรียนกันหมดเลยก็เลยแบบจะมีคัดเด็กที่ติดเรียน
คือตอนนี้ผม ใช่ครับ
อืม
ใช่เหรอ
เอ้ยพี่เปิดไม่ได้เหรอน้องเองงกเหรอ
ไม่ใช่พี่
อ๋อมันเป็นของบัตรแก๊งมาครับ
เออพรุ่งนี้นะ
ได้ได้ครับพี่
ไป